วันนี้นะครับก็จะมาเจาะชีวิตของ คนขับ Grab นะครับ ของสารคามนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่เสริมไทยแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้ออเดอร์ของ เค เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปรับออเดอร์นะครับที่ร้าน นะครับสำหรับ ออเดอร์นี้นะครับก็จะเป็น เป็นเงินสดนะครับเป็นร้านแนะนำเราไม่ต้องจ่ายเงินให้กับร้านค้านะครับ เราไปเก็บเงินสดกับลูกค้านะครับนะครับจะให้ดู อ่านะครับก็จะได้เป็น Chick and Share นะครับ All Trade นะครับจำนวนก็ เก้าสิบเก้า บาทนะครับทีนี้เราก็กดยืนยันนะครับตรงนี้ ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับก็ ก่อนที่จะก่อนที่จะเอาไปส่งลูกค้านะครับก็ต้องมีการถ่ายรูปนะครับ อาหารนะครับแล้วก็ปิดจมูก นะครับต้องมีแมสนะครับที่สำคัญต้องมีแมสแล้วก็ ต้องถ่ายคู่กับกระเป๋านะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่นะครับใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็รูดเก็บให้เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ จุดหมายก็จะอยู่ในนี้นะครับ อ่านะครับต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บนะครับพร้อมออกที่พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ ครับตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้านะครับถ้ามีออเดอร์เข้านะครับแอปมันก็จะเตือนออกมานะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามัน หน้าตามันเป็นยังไงนะครับเนี่ยนะครับของผมนี่คือจะเป็นระบบการรับงานอัตโนมัตินะครับเราก็กด ปึ๊บนะครับมันก็จะบอกว่าให้ไป ก็ไปเอา พิซซ่านะครับไปรับออเดอร์พิซซ่าที่ เสริมไทยนะครับสารคามนะครับเป็นเงินสดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ แน่นอนครับก่อนที่จะเข้าห้างก็ต้องวัดไข้ก่อนครับขอบคุณครับ แล้วก็เช็คอินนะครับ นะครับก็ต้อง นะครับลงทะเบียนเข้าร้านทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมา สั่งออเดอร์สำหรับพิซซ่าก็จะเป็นต้องจ่ายตังค์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเก็บกับลูกค้า แล้วก็บวกกับ บวกกับค่าธรรมเนียมในการส่งนะครับ พนักงานก็จะดูเมนูนะครับแล้วก็ เมนูแล้วก็จะสั่งตามที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ออเดอร์นี้ก็จะหกสิบเก้าบาทนะครับผมต้องจ่ายตังค์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับพอดีทำทำคลิป <laughs> ถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ส่งเสร็จ อ้าวส่งเสร็จแล้วก็ได้ออเดอร์อีกนะครับออเดอร์สวนมาเลยครับตอนนี้ ก็จะเป็นร้านยาโยอิเจแปนที่อยู่ในเสริมไทยเนี่ยนะครับ ครับสำหรับร้านนี้ก็จะให้ ไรเดอร์นะครับนั่งรอนอกร้านนะครับ ก็ก็เป็นกฎของทางร้านเขานะครับ เมื่อเราสั่งออเดอร์เสร็จแล้วก็เราก็ต้องนั่งรอข้างนอกนะครับ ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ พอดีกำลังทำคลิปเกี่ยวกับ ข้าวแกงครับ
แถวที่สอง
ตรงไหนครับ
แถวที่สอง
ลายเซ็นนะครับ โอเคขอบคุณครับ
มาค่ะเป็นบิลนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับครับ ตอนนี้ก็มาถึง จุดหมายแล้วนะครับก็คือหอลูกค้านะครับ อ่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะลงมารับนะครับ อ่า ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนนะครับ ก็ชีวิตคนขับ Grab นะครับก็ กินในร้านอาหารไม่ได้นะครับต้องมากินที่ ทั่วไปข้างถนนนะครับ สำหรับคนขับ Grab นะครับก็กินในร้านอาหารไม่ได้ต้องมากินข้างถนนนะครับ เมนูของผม เดี๋ยวเติมแรงก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปสู้งานต่อ นะครับ นี่นะครับก็ได้ออเดอร์นะครับมาถึงร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ คนยังพลุกพล่านอยู่เลยครับ สองทุ่ม คนยังพลุกพล่านอยู่เลยหน้ามอใหม่นะครับมมสใหม่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครับ ขอถ่ายหน่อยนะจะไปทำคลิป ขอบคุณครับอุ้ยลืมลืม เดี๋ยวนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปส่งลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์ ร้านนมนะครับเป็นร้านเก้าเก้าบาร์บาร์นมนะครับ ลูกค้าเยอะสงสัยจะจะรอนานนะครับวัน วันนี้คนเยอะจริงๆครับ <laughs> อันนี้อยู่ร้านฉลวยนะครับฉลวยนมสดนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวร้านไปไปด้วยนะครับ รอบดึกรู้สึกจะได้นมเป็นเมนูออเดอร์นมนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับนี่คนทำนะครับ <laughs> ร้านฉลวยนะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็ร้องใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ออเดอร์ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับโอ้โหร้องร้องจังเลยตอนนี้ อ่านะครับ กดรับไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นโรตีกรอบ นะครับ โรตีกรอบรอบดึก อ่านะครับ เดี๋ยวจะไปรับออเดอร์กันไป